จังหวัด อุบลราชธานีฮะเพราะวันนี้มีแผน จะไปเที่ยวที่ ผาแต้มเสาเฉลียง สามพันโบกฮะ แล้วก็ที่สุดท้ายเลย จะเลยไปที่ถนนคนเดินเขมราฐฮะจากถนนคนเดินเขมราฐก็จะกลับมานอนที่ อุบลเหมือนเดิมฮะโรงแรมเดิมดูจากแผนที่ เขมราฐกับอุบลนะฮะก็ห่างกันประมาณ100 กว่ากิโลนิดๆอาจจะกลับดึกมากๆไม่ได้ฮะอาจจะแค่ประมาณสัก3 ทุ่มเต็มที่ฮะ เพราะมันไกลฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวตามแผนที่ได้วางไว้ฮะ ของ AEC ครับเป็นของที่ใหญ่ที่สุดละนะตั้งแต่ผมเคยเห็นมา นี่ก็ลองเปรียบเทียบดูกับคนที่เขายืนถ่ายรูปอยู่ข้างหน้าของ จุดชมวิวฮะ แม่น้ำสองสีฮะตรงจุดชมวิววัดถ้ำคูหาสวรรค์ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไทยฮะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งลาว ก็ดูวิวกว้างๆก็สวยดีฮะ เนี่ย ครับด้านหลังผมก็คือเสาเฉลียงครับ ก็เป็นประติมากรรมที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติฮะ ดูลักษณะก็จะเหมือน อะไรอะลมน้ำฝนฮะกัดเซาะ ก็ได้เป็นรูปร่างอย่างเงี้ยฮะครับ ก็อยู่บริเวณ ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงผาแต้มฮะทางผ่านไปผาแต้ม ถ้าใครมาผาแต้มยังไงก็ผ่านแน่นอนฮะ ก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปกันด้วยฮะ สวยมากฮะตะกี้ถ่ายไปแล้ว แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะ แวะเวียนมาเรื่อยๆฮะเพราะว่า มันเป็นเส้นทางหลักไปสู่ผาแต้มครับ สวยครับ ชมวิวฮะอีก100 เมตร ลานหินแตกเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนิดหนึ่งครับเพราะมันแค่100 เมตรฮะไม่ได้ไกล เป็นการยกตัวของเปลือกโลกฮะ ทำให้เกิดเป็นรอยแตก อันนี้ กว้าง ครึ่งเมตรฮะ50 เซน แล้วก็มีความยาวจากตรงนู้นถึงตรงนู้น66 เมตรฮะ เขาเขียนบอกไว้ไปอ่านมา เดี๋ยวเราจะเดินไปที่จุดภาพเขียนสีครับ จุดชมวิวฮะ นู่น เป็นคนยืนอยู่ริบๆนู่น ลานผาแต้มฮะด้านบน ข้างหน้าผมครับ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำโขงครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นลาน ด้านบน ถ้าเดินไปด้านล่าง ก็จะเป็นภาพเขียนฮะของผาแต้ม จำนวน4กลุ่มครับ นี่ครับทางลงก็จะ เป็นทาง ซีเมนต์ฮะเป็นบันไดซีเมนต์แล้วก็มีราวบันไดให้จับฮะอย่างมั่นคง ก็ไม่สูงมากฮะไม่สูงมากเดินได้สบายๆ ตอนนี้เราก็จะเดินไป ภาพเขียนฮะจุดแรก ของผาแต้มครับ อย่างนี้เราเดินลงมาแต่ยังไม่ถึงจุดแรกเนี่ย ผมเห็นแล้วข้างหน้า เนี่ยครับเป็นรูปปลา ไม่ใช่ก้างปลาเป็นรูปปลาเนี่ยตรงกลางจอเนี่ย ผมเห็นรูปหนึ่งแล้ว แล้วก็ เนี่ย อีกอันหนึ่ง ก็น่าจะรูปปลาเหมือนกันนะ ฮะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าดูในกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดต้องมาดูสถานที่จริงก็จะมองเห็นเนี่ย จุดที่2ครับ ของภาพเขียน ซึ่งผมดู ในแผนผังฮะ ของบริเวณที่เขาเดินดูภาพเขียนเนี่ย จะมีทั้งหมด4จุดครับ แต่ว่าจุดที่2เนี่ย น่าจะเป็น จุดที่มีภาพเขียนยาวและเยอะที่สุดแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้เขาใช้ชื่อว่าผาแต้มเลยฮะเนี่ยตรงนี้ หน้าผาจุดที่1เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าผาแต้มเป็นชื่ออีกผาหนึ่ง ผมก็เลยเข้าใจว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็น ภาพเขียนที่ เยอะ และยาวที่สุดของผาแต้มแล้ว กลุ่มที่3ครับ อยู่ที่ผาหมอนน้อยฮะ แต่ทั้งหมดมี4กลุ่มฮะเราก็จะหยุดแค่กลุ่มนี้ฮะกลุ่มที่3แต่ว่าถ้าสมมติคนที่มีเวลาไม่มากนัก ก็สามารถ ดูแค่ถึงจุดที่2ก็ได้ฮะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีเวลาทั้งวันก็แนะนำให้ อยู่ในเนี้ย เสพธรรมชาติเสพความเป็นโบราณคดีฮะ เพราะว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนอากาศสบายๆถ้ามีแดดผมว่าข้างล่างก็ไม่ร้อน ถ้ามีฝนก็หลบฝนได้ฮะอย่างวันนี้ฝนตก แต่ก็หลบฝนได้ที่เห็นน้ำบนหน้าผมเนี่ย ไม่ใช่เหงื่อนะครับก็คือน้ำฝนนะ <laughs> อ๋อที่จริงคือเหงื่อ น้ำตกแสงจันทร์ครับ หรือว่าน้ำตกลงรู อยู่ไม่ไกลจากผาแต้มฮะ เมื่อกี้ดู GPS ก็ประมาณสัก เกือบ20 กิโลได้ฮะ ดูเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างฮะ หลังจากดูแหล่งกำเนิดของรูด้านบนแล้วฮะ เราจะลงไปดูรูด้านล่าง ครับ เมื่อกี้ก็คือน้ำที่มันไหลมาจากรูด้านบนอันนี้เป็นด้านล่าง ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วฮะที่ผมมาที่น้ำตกนี้ มาครั้งแรกเมื่อ3 ปีที่แล้วปรากฏว่า ช่วงนั้นไม่มีน้ำฮะอันนี้ถือเป็นการมาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งฮะ ตอนนี้ก็มีน้ำพอสมควร ได้เห็นบรรยากาศของ การเป็นน้ำตกลงรูฮะตามชื่อครับ ก็สวยแปลกดีครับไม่ซ้ำแบบกับที่อื่นครับ นี่ก็เป็นการ นั่งสองแถวลงไปที่3,000โบกครับ3,000โบกคือ3,000 หลุมใช่ไหมหรือเปล่า
โบกโบกคือหลุมใช่
อ๋อ โอเค
ใครมานั่งนับ
ครับ
น้องพอรู้จักคนนั่งนับคนแรกไหม
ใครเป็นคนตั้งชื่อดีกว่า
จริงๆตั้งชื่อนี่คือเขาประมาณเอานะครับเขาประมาณเอาแบบว่าจะมีหินประมาณ3,000
อ๋อ แหม ถ้าเป๊ะๆก็ยุ่ง3,500โบกโอ้โหยุ่งไงตั้งชื่อมันยาก
ทางเหนือยังนับโค้งเลย
เออ ไอ้โค้งมันไม่เปลี่ยนไงแต่โบกมันเปลี่ยนได้ไง
เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนดิ
ใช่ครับเพราะว่าน้ำมันจะท่วมทุกปี
เออ ก็มันดีนะโยกเยกโยกเยก ที่ทรายที่เห็นเนี่ยมันใช่ทรายที่เขาไปทำก่อสร้างไหมอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันนะครับ
อ๋อโอเคมันเป็นทรายด้วย
ว่าทรายที่นี่คนจะไม่ค่อยเอาไปทำก่อสร้างเท่าไหร่
เนี่ยลุง
ฮะ
เพราะว่ามันมีพวกเศษอะไรเยอะ
เขามานั่งสลักรูปต่อไปจะเอารูปอะไรดี
อ๋อโอเค ฮะ
ลุงก็มานั่งสลักว่าจะเอารูปต่อไปรูปอะไรดี
<laughs> นี่เราก็เดินจาก จุดที่รถสองแถวจอดส่ง แล้วก็ต้องเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่งฮะ สักพักหนึ่ง เดินบนพื้นทรายฮะ นุ่มเท้าดีฮะ เนี่ยเป็นทรายหมด นี่ตอนนี้ก็ เดินผ่าน ก้อนหินฮะ กลุ่มก้อนหิน ที่ อยู่ระหว่างกลาง ทางที่เราจะเดินไปดูที่เขา ดูสามพันโบกกันนะฮะ ก้อนหินก็เป็น ก้อนใหญ่ๆเดินลำบากนิดนึง ครับ อย่าล้มฮะ ถ้าล้มผมว่ามีเลือดออกกันแน่ อันนี้ก็คือสระมรกตครับมีโบกเยอะมากแต่ทำไมผมรู้ว่าตรงนี้มันชื่อสระมรกต เพราะว่าไกด์น้องแสดงก็บอกไว้ครับตะกี้นี้เองหัวใจคู่ จุดที่2ฮะก็เป็นรูปหัวใจ2ดวงคู่กันนี่นะ อันนี้น้องเขาบอกว่า ร่องน้ำตรงนี้ ดูตรงจุดนี้ก็จะคล้ายๆ แผนที่ประเทศไทยฮะ ทางนี้ก็คือทางภาคใต้ ทางนู้นก็คือทางเหนือ นี่ครับก็คือ โบกมิกกี้เมาส์ฮะ เหมือนไหม เหมือนที่สุดละอันนี้ครับ ข้างหลังก็คือเขาเรียกว่าสะพานดาวฮะ ที่เขากำลังถ่ายรูปกันฮะ เดี๋ยวผมจะลอง รอคิวไปถ่ายบ้างฮะ จะถ่ายให้ดูว่า รูปจะออกมาประมาณไหน ครับตอนนี้นางงามเขมราฐฮะ กำลังฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนานฮะ แล้วก็สวยงามฮะ แล้วก็สนุกมากฮะจังหวะสนุกมาก ชอบ นะครับฟังดู เขินเขิน